ครับผม สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เอก ไรเดอร์ TH นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับจะ เอารถไปวอร์มเครื่องนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันนะครับ เช็คลมเช็คอะไรนะครับ ถึงวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ สำหรับรถสายจอดนะครับ บิ๊กไบค์สายจอดนะครับผม อย่างรถผมเองก็เป็นสายจอดนะครับผม ก็ รถคันนี้ผมใช้มา 6-7 ปีแล้วนะครับ เป็นรถ 2018 CB650F นะครับ เนี่ยครับ คันนี้เลยนะครับ ในคันนี้เลยนะ ก็ใช้มานานครับ สิ่งตัวช่วยนะครับ ก็มีนะครับ ที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสายจอดก็คือที่ชาร์จแบตนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาดีๆหน่อยนะครับ ก็ซื้อเป็นของ C-Tech ก็ได้ เสียบไว้ได้ทั้งวันนะครับ เสียบไว้ได้ตลอด แม้แต่ว่าไอตัวชาร์จตัวเนี้ย เราจะใส่ผิดขั้วสลับขั้ว หรือเรา ลองเอามา test แบบขั้วบวกขั้วลบชนกัน มันก็จะมีตัวตัดระบบนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ แต่ผมใช้ตัวนี้ นี่ครับ 200 กว่าบาทครับผม เอ้ย 300นะครับ 300 แต่ตอนนั้นผมใช้โปรเหลือ 200 กว่า ผมใช้มา 4-5 ปีแล้วครับตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาลองให้นี้ดู นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่อง ถ้าเกิดว่าจอด 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย ยกสแตนไว้ครับ หน้าหลังนะครับ ให้ยางมันลอยนะครับ แล้วก็สตาร์ทบ้างนะครับ 2-3 วัน 3-4 วันสตาร์ทบ้างนะครับ นี่ผมก็จะออกไปสตาร์ทนะครับ สายจอดไม่มีอะไรมากครับ เช็คแบตนะครับ ถ้ามีตัววัดค่า CCA นะครับ เราก็จะดีมากเลยนะครับ แบตผมอะ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ รถคันนี้ เดี๋ยวคอยดูฟังเสียงเขานะครับ เสียงสตาร์ทเขาอ่ะ เขาจะไม่ชึ่งทีเดียวนะครับ ธรรมดานะครับ ของแบต6 ปีกว่า รถคันนี้ผมออกมาวันที่ 31 มีนา 2018 ใกล้จะ7 ปีแล้วนะ ลองดูนะครับ ผมจะเติมน้ำมันนะครับเหลือขีดเดียวก็เต็มละ ฟังเสียงนะครับ เสียงสตาร์ทของเขาอะ เนี่ยนะครับ ก็คือว่าจะไม่ชึ่งเลยแค่เดียวติดอย่างเงี้ยมันจะมีหน่วงมีอะไรก็ประมาณนี้แหละครับ รถคันนี้ จะ7 ปีแล้วอีก3 เดือน เดือนมีนานะครับสิ้นเดือนมีนาก็ครบ7 ปีเต็มนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรสักอย่างนะครับยกเว้นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก แล้วก็กรองอากาศแล้วก็ไส้กรองแค่นั้น นอกนั้นนะครับของเดิมที่มาจากศูนย์อยู่ครบ โซ่ ผ้าเบรกนู่นนั่นนี่นะครับของเดิมอยู่ครบหมดเลยทุกอย่างนะครับ ของเดิมจะอยู่ครบหมด รวมถึงแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังติดมากับรถนะครับ ติดมากับรถผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเนี่ย ผมก็ใช้อาศัยที่ว่า อาศัยที่ชาร์จแบตนั่นแหละเครื่องชาร์จแบตผมซื้อติดเอาไว้นะครับ เนี่ยครับตัวเนี้ย ซื้อติดไว้นะครับใช้ได้อยู่นะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเติมน้ำมันนะครับภารกิจของผมในแต่ละสัปดาห์หรือว่า2 สัปดาห์ทีหนึ่งนะครับ ก็เอาเขาไปวอร์มบ้างนะครับ เพราะวิ่งแต่งานเนี่ยครับวิ่งแต่งานวิ่งแต่งานก็ ไม่ได้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวเอารถไปกันนะครับ ไปครับพร้อมลุยนะไปทดสอบดูนะครับ ไปเติมน้ำมันนะครับให้เต็มถัง ผมไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์ไมค์นะครับยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ยังไม่มีงบนะครับตอนนี้กำลังยื่นเรื่อง ให้กับผบ.นะครับ กำลังยื่นเรื่องรออนุมัตินะครับ <laughs> นะครับ อ่ะอันดับแรกเลยนะครับทดลอง ABS นะครับ ทดลองเบรก ABS นะครับต้องลองเขาบ้างนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับจะมีเสียงตึ๊ดๆๆนะครับถ้าเบรกทำงานนะครับ ดูมือนะครับแล้วฟังเสียงABS ทำงานนะครับอันหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองล้อหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองล้อหลังนะครับไม่รู้จะดังหรือเปล่า ไม่รู้ในกล้องได้ยินหรือเปล่าABS ทำงานล้อหลังปกติครับ แต่ผมไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินว่านะ ครับ เสียงลมอาจจะมีเข้าบ้างนะครับ เพราะผมไม่ได้ซื้ออะแดปเตอร์ไม่ได้เอาไมค์มาไว้ข้างในนะครับ ในหมู่บ้านจะรีบไปไหนเนาะ ผมก็ได้ลองด้วยครับว่า ลมจะเข้าแรงไหมนะครับ <laughs> เพราะว่า ผมเคยลองแล้วแหละลองมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ลองเปิดดูก็เข้าเลยครับ แต่ว่าขี่ไปพูดไปแล้วก็ที่ความเร็วสัก70 80 90อ่ะยังนะครับ แต่ว่าชิวหน้าเนี่ยนะครับก็ช่วยได้เยอะครับเพราะว่า มุมของกล้องเนี่ยมันอยู่ตรงใต้ชิวหน้าพอดีเลยนะครับ ไม่ได้ออกมาพ้นข้างบนนะครับเพราะชิวหน้านี่จะอยู่ใต้ระดับสายตาผมนะครับ เดี๋ยวผมค่อยลองนะครับตอนออกปากซอยนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงทดลองครับเพราะว่าผมยังไม่ชินกับเขานะครับ เพิ่งหัดใช้นะครับ GoPro นะครับ ลองซื้อมือสองมาใช้ดูก่อนนะครับถ้าเกิดดีนะครับ ทำแล้วช่องก็ได้ผล ตอบรับที่ดีก็อาจจะมีการขยับขยายนะครับ อันนี้ก็ตัว GoPro 8ตัวนี้ก็อาจจะมาไว้ตรงนี้นะครับส่องเข้ามาหาตัวก็เป็นเครื่องสำรองไว้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าลมเข้าไหมนะแค่ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่รู้ลมเข้าหรือเปล่านะครับ เนี่ยเวลาถึงสัปดาห์หนึ่งนะครับ สัปดาห์หนึ่งหรือว่า2 สัปดาห์นะครับผมก็จะเอารถออกมาวอร์มวิ่งอย่างนี้แหละนะครับ แต่จะวิ่งอยู่ถึงหน้าหมู่บ้านเมื่อกี้แล้วก็วนกลับแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันไม่เต็มถังเนี่ยผมก็จะเติมน้ำมันก่อนนะครับจะได้เต็มถัง ถ้าวันนี้เต็มถังปุ๊บอาทิตย์หน้าผมก็จะไม่เติมละ นะครับ ผมก็ยังไม่เติมนะครับแล้วก็ขี่จนให้หมดอ่ะจนให้มันเหลือขีดเดียวนะครับแล้วก็ค่อยเติมนะครับ ผมจะทำวนเวียนกันอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ ปกติอ่ะผมสายจอดที่แท้ทรูเลยนะครับ ประมาณเดือนกว่าเนี่ยบางทีผมจะ เขาออกมาขี่อะครับบางทีเดือน2 เดือนมันจะออกมาขี่ แต่ว่าสตาร์ทรถอะประมาณอาทิตย์หนึ่งสตาร์ททีเมื่อก่อนอ่ะ แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าแบตอะนะครับ แบตใช้มานานแล้วนะครับก็เดี๋ยวประมาณ 2-3 วันก็สตาร์ททีนึงสตาร์ทแล้วก็ดับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ผมจะลองบิดดูนะครับว่าลมจะเข้าไมค์ไหม ผมไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะแต่ผมว่าเข้าแน่นอนแหละ เติมน้ำมันก่อนนะครับ
Okay.
อึ๊บ โอเค ถอยหน่อยถอยหน่อย สำหรับสายจอดนะครับ ของผมนะครับส่วนตัว ผมจะเติมเบนซินครับถ้าจอดนะผมจะเติมไม่เต็ม แต่ถ้าวิ่งทริปอ่ะ วิ่งทริปผมจะเติม E20 ครับ แบบเติมแบบใช้ที่เดียวหมดถังอ่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ เอาเบนซิน100ครับ
เบนซิน100
44.64 2 ลิตร เต็มไหมเต็มไหมเต็มแล้วใช่ไหมเติมมาที่ละร้อยละร้อยนะ
เต็มแล้ว ใช่
ให้มันเต็มอ่ะ โอ้ถึงปากแล้วโอเคไม่ต้องเติมแล้วที่หน้า
อืม
<laughs> กลับบ้านได้
<laughs> ได้ ประหยัดไหม
ก็เคยเติมเต็มถังจากเนี้ย ขี่จากนี้ไปเลยนะ ไปเติมอีกทีรู้จักโคราชไหม
โคราชรู้ครับ
ไปเติมที่แยกศรีดา
อ๋อ
เกือบถึงอ่ะแต่ถ้าเติมจากม.กรุงเทพอ่ะ รังสิตอ่ะ นั่นแหละก็เลยจะเลยแยกศรีดาไปนิดนึงแต่วิ่งได้ตรงนั้นแหละ ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเคเนาะ
ระดับเครื่องยนต์ขนาดเนี้ย
ใช่
มันก็ได้อยู่
เครื่องใหญ่ด้วย
ประมาณโลนึงก็โลละบาท โลละบาท 50 โลละบาท50ประมาณเนี้ยหรือไม่ก็โล2
โลละบาท โลละบาท
บาทโลบาท50แหละประมาณเนี้ยโลบาทกว่าๆ
อ๋อ
แต่อะไรแพง
โคตรเท่เลยนะ <laughs>
ครับผม ขี่กลับบ้านเอาไว้ขี่กลับบ้าน โอเค ก็ตามนั้นครับผม เสร็จภารกิจเติมน้ำมันแล้วนะครับ น้ำมันเต็มถังแล้วครับ <laughs> เนี่ยครับ น้ำมันเต็มถังแล้วครับ <laughs> น้องเขาบอกเต็มถังแล้วพี่ เพราะผมก็มาเติมอาทิตย์ละร้อยอาทิตย์ละร้อยเนี่ยครับประมาณเดือน เดือนนิดๆประมาณ5 ครั้งครับ 5-6 ครั้ง500 กว่า600เพราะมันลิตรละ44 บาทนะครับกว่าจะเติมเต็มนะ น่าจะทันอยู่นะไฟเขียว เติมน้ำมันเสร็จผมก็จะไปเติมลมนะครับ เพราะว่า ยางก็ผมยังใช้ยางติดรถอยู่เลย นะครับ 6 ปีกับอีก9 เดือนนะ ใช่ไหม9 10 11 เอาไม่ใช่นี่เดือน ใช่6 ปีกับอีก9 เดือน มีใครใช้เยอะเหมือนผมไหมครับ จะ7 ปีแล้วครับแล้วผมมั่นใจได้เลยว่า7 ปีแน่นอนครับยางเส้นนี้แบตเตอรี่ก็7 ปีแน่นอนครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาเช็คลมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เช็คลมกันนะครับ ผมเติมเยอะครับแต่ถ้า ออกทริปอ่ะล้อหน้าผมจะเติมผมแบกของเลยนะ ล้อหน้า32ครับ32 34มานี่แหละ แล้วก็ล้อหลัง ผมจะกด36เลยนะครับ แต่ถ้าขี่เอา performance อ่ะ เมื่อก่อนหน้าผมเติม30หลัง32ครับ เมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมแบกของแบกอะไรละ ผมก็เลยกดหน้าไป40เลยครับเพราะผมจอด เพราะยางมันเสื่อมสภาพแล้วครับ35หายไป5 ปอนด์ครับเพราะอาทิตย์ที่แล้วผมก็เติม คลิปอ่ะจริงๆผมทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละ แต่ว่า ผมลืมกดบันทึก <laughs> น้องใหม่ครับน้องใหม่อัดไปนะครับคุยกับกล้องแต่ไม่ได้บันทึกครับ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับประสบการณ์ไปนะครับ ล้อหลังนะครับ ล้อหลังเหลือ24ครับจาก50 <laughs> เหลือ24 ปอนด์นะครับจาก50อ่ะคิดดูดิเนี่ยนี่1 อาทิตย์นะครับ6 วันอ่ะ 6-7 วัน ยางหลังก็ใส่กลับด้านเห็นไหม ตอนนั้นยางรั่วครับตอนสงกรานต์ รั่วที่สระบุรีครับเข็นไปเกือบโล ดียังมีร้านทำให้ครับ ก็มีรอยถลอกเล็กหน่อยนะนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันงัดยากนะครับยางอายุยิ่งเยอะแล้วมันก็ยิ่งยัดยากครับ ยิ่งเอาเข้ายากเข้ายากออกยากครับทั้งสองอย่างเลย เนี่ยเสร็จแล้วผมก็กลับบ้านนะครับเนี่ยจะวิ่งอยู่แค่นี้แหละ ปกติผมจะเข้าห้องน้ำด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่ปวด แต่กลับบ้านนะครับ <laughs> ปกติเนี่ยแวะลงห้องน้ำตรงนี้แหละครับ ห้องน้ำปตท.น่าเข้าที่สุดแล้ว เติมน้ำมันปั๊มเหลือง เข้าห้องน้ำปั๊มฟ้า ไปกลับบ้านกันนะครับ ผมต้องคอยมองกล้องอยู่เรื่อยครับเพราะว่าบันทึกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจนะครับซื้อกล้องมือสองมา โอ้ลมแรงวันนี้อากาศดีครับเย็นตั้งแต่เช้าเลยเย็นจนเที่ยงเลยครับขับรถ ลมเย็นครับแค่ตอนนี้ลมก็ยังเย็นอยู่ แดดอ่อนลงแล้ว ก็ตามนี้นะครับ นี่แหละครับ ในแต่ละสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์เนี่ย ผมก็จะทำแบบนี้แหละแต่ว่าวันนี้ผมจะ ชาร์จแบตด้วยครับ ผมไม่ได้ชาร์จแบตมาหลายเดือนแล้วนะครับเพราะ ว่าเมื่อกี้ผมก็ลองดูคุย ครับผม <laughs> ใจละลายทุกทีเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองเสียบชาร์จดูครับชาร์จแป๊บเดียวแหละไม่นานครับ เพราะแบตก็เริ่มเสื่อมแล้วแหละครับ ไม่มี ที่เครื่องวัด CPA ดู ยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ ช่องเอก ไรเดอร์ไทยแลนด์นะครับ หาก ทำผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมกำลังหัดทำ เมื่อก่อนก็ถ่ายกับโทรศัพท์ แต่ตอนนี้ก็หัดมาถ่ายแบบเปิดกล้องนะครับติดหมวก ก็ค่อยๆพัฒนาไปครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ถามเพื่อนนะครับถามเพื่อนในกลุ่มทีนึงนะครับถาม คนโน้นมั่งคนนี้มั่งนะครับดูวิธีการใน YouTube บ้างนะครับ ก็ ลองผิดลองถูกนะครับไปเรื่อยนะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆก็ แนะนำได้นะครับ <laughs> แนะนำได้เลยนะครับอยากจะแนะนำอะไรนะครับ นี่ก็เข้าบ้านแล้วครับเดี๋ยวก็จะไปวิ่งงานต่อนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเช็คลมเติมลมยางนะครับ ทดลองเบรก ABS เบรก ABS นี่สำคัญนะครับ ลองทดลองดูนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ขับขี่จริงอ่ะเราไม่รู้หรอก ABS ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ลองดูครับก่อนจะออกทริปยาวๆก่อนอะไรเนี่ยเอาลองเอาไปขี่ก่อนลอง เบรกแบบกำไปเลยเบรกอ่ะนะครับเดี๋ยวกำให้ดูอีกรอบนะกำไปเลยไม่ต้องไปกลัวมันว่ามันจะล้มครับเนี่ยครับเนี่ยครับ สัญชาตญาณของเราอ่ะถ้า ABS มันเสียมันจะล็อกปึ๊กเลยนะครับเราไม่ต้องลองความเร็วสูงๆลองความเร็วต่ำเนี่ย แค่นั้นก็พอครับ เพราะว่าหม้อ ABS อ่ะนะครับมันแพงนะครับเพื่อผมบอกว่าแพงมากเลยนะครับบอกพยายามทดลองบ่อยๆนะครับ เดือนละครั้งก็ยังดีนะครับ ใครมีความคิดเห็นแตกต่างยังไงก็แนะนำกันได้นะครับได้แบ่งปันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ CB650 เดี๋ยวนี้ก็เอื้อมจับได้สบายแล้วนะครับราคาไม่ถึงหมื่นก็ไม่ถึงแสนก็มีนะครับแสนต้นๆเนี่ยประมาณนี้ครับมือสองนะ เป็นรถครูเป็นรถหัดขี่ได้แบบดีเยี่ยมเลยนะครับอะไรก็ถูก ครับผมยังไงก็ หากชื่นชอบนะครับกดติดตามให้กำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หากผิดถูกผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมนะครับทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมนะ ผิดถูกไงขออภัยนะครับ ขอบคุณครับ
Okay.